สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องสบายสบายคลายเครียดนะครับในวันนี้ผมก็จะนำพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านมาผ่อนคลายความเครียดกับพระที่ผมได้บูชาเก็บรักษาไว้นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ สำหรับพระที่นำมาในวันนี้สังเกตที่ด้านหน้าของกล่องก็จะพิมพ์ไว้นะครับ เหยียบน้ำทะเลจืดวัดห้วยมงคลนะครับ ก็จะขอนำพาท่านผู้ชมทุกท่านไปดูไปชมองค์พระด้านในนะครับ เปิดฝากล่องขึ้นมาก็จะมองเห็นองค์พระอยู่บนพื้นกล่องกำมะหยี่สีเขียวนะครับก็ขออนุญาตนำองค์พระขึ้นมาให้ท่านได้ดูได้ชมนะครับ ขยายภาพขึ้นมาก็จะมองเห็นรายละเอียดมิติขององค์พระนะครับถ้าเกิดว่าภาพที่ขยายขึ้นมาสั่นเบลอไม่ชัด ก็ต้องขอประทานโทษท่านผู้ชมมาณที่นี้นะครับ ลักษณะมิติความหนาขององค์พระนะครับ สังเกตที่องค์พระก็จะมีประกายที่เกิดขึ้นครับสังเกตก็จะมองเห็นลักษณะของสีของมวลสารผงตะไบผงแร่ต่างๆนะครับ สีของมวลสารสีแดงสีทองครับ สีน้ำตาลบ้างตัดกับองค์พระที่มีสีดำก็ เพิ่มเสน่ห์ให้กับองค์พระนะครับ ในวันนี้ก็ได้นำเอา พระหลวงพ่อทวดพิมพ์เตารีดเนื้อว่านดำนะครับออกเมื่อปีพศสองพันห้าร้อย สี่สิบแปดนะครับ ก็เป็นพระอีกรุ่นหนึ่งที่มีมิติมีความสวยงามนะครับ ลักษณะรายละเอียดขององค์พระนะครับ ขยายภาพขึ้นมาก็จะมองเห็นรายละเอียดขององค์พระนะครับเศียรขององค์พระมีลักษณะมนนะครับ ลักษณะหน้าผากโหนกนูนก็จะมองเห็นร่องลึกที่บริเวณหน้าผากนะครับแล้วก็ลักษณะของโหนกคิ้วนะครับ สำหรับพิมพ์นี้ท่านจะนั่งหลับตานะครับสังเกต ตาทั้งสองข้างที่บริเวณตาขวาครับก็จะมองเห็นลักษณะของลูกตาเปลือกตาขวาครับแล้วก็ลักษณะของ ลูกตาเปลือกตาซ้ายครับสังเกตมิติขององค์พระนะครับ มวลสารที่เต็มองค์พระไปหมดก็ทำให้องค์พระมีเสน่ห์นะครับ ลักษณะของจมูกเป็นสันสูงหนานะครับสำหรับพิมพ์นี้จมูกจะแบนนะครับ โหนกคิ้วสูงมนมองเห็นร่องแก้มแล้วก็ลักษณะร่องลึกที่บริเวณ แก้มซ้ายนะครับแล้วก็ร่องลึกที่บริเวณแก้มขวานะครับ ลักษณะของปากขององค์พระก็จะมองลงไปก็จะมองเห็นลักษณะความหนาริมฝีปากบนแล้วก็ความหนาของริมฝีปากล่างครับ มองเห็นร่องปากแล้วก็ลักษณะปลายคางเล็กน้อยก็ทำให้ใบหน้าขององค์พระมีลักษณะมนนะ ลักษณะมิติความสูงความหนาที่ใบหูด้านขวาแล้วก็ลักษณะของใบหูด้านซ้ายนะครับ ลักษณะมวลสารสังเกตครับ ประกายที่เกิดขึ้นสีของมวลสารก็เพิ่มเสน่ห์กับองค์พระนะครับ ลักษณะมิติความหนาขององค์พระนะครับก็จะมองเห็นลักษณะ มิติ ที่บริเวณหัวไหล่ขวาครับมีลักษณะสูงนูนนะครับต้นแขนขวามีลักษณะสูงนูนข้อศอกขวาโค้งครับแล้วก็ลักษณะต้นแขนขวาครับ ที่บริเวณหัวไหล่ซ้ายครับก็จะมองเห็นลักษณะของสังคติครับ มีลักษณะเป็น สันหนานูนครับพาดจากไหล่ซ้ายลงมาถึงบริเวณหน้าท้องเหนือฝ่ามือครับสังเกตฮะ ลักษณะความนูนของสังกติครับ ความหนาของสังกติก็จะ มีลักษณะนูนหนาชัดเจนนะครับ ที่บริเวณหัวไหล่ซ้ายแขนซ้ายข้อศอกซ้ายครับก็จะสังเกตเห็นลักษณะของริ้วจีวรมีลักษณะเป็นร่องลึกนะครับลักษณะของริ้วจีวรหนานะครับสังเกตฮะ ลักษณะจีวรที่บริเวณ ไหล่ซ้ายแขนซ้ายข้อศอกซ้ายนะครับ มองลงไปที่องค์พระก็จะมองเห็นลักษณะของร่องลึกนะครับที่บริเวณร่องแขนขวาแล้วก็ร่องแขนซ้ายครับ รายละเอียดร่องลึกที่บริเวณแขนซ้ายข้อศอกซ้ายนะครับ สังเกตลักษณะฝ่ามือขวาทับฝ่ามือซ้ายครับ ขยายภาพขึ้นมาก็จะมองเห็นลักษณะ ร่องที่บริเวณฝ่ามือขวาทับฝ่ามือซ้ายครับสังเกตร่องนะฮะ ร่องฝ่ามือขวาทับฝ่ามือซ้าย ลักษณะของฝ่าเท้าขวาครับฝ่าเท้าหงายขึ้นก็จะมองเห็นลักษณะของฝ่าเท้าขวา เป็นสันนูนหนาฮะลักษณะฝ่าเท้าขวานะครับแล้วก็ลักษณะฝ่าเท้าซ้ายครับสังเกตฮะเป็นสันนูนชัดเจนนะครับ มิติขององค์พระนะครับความหนาขององค์พระก็จะมองเห็นลักษณะ เข่าซ้ายโค้งมนนะฮะ ความหนาของเข่าซ้ายแล้วก็ลักษณะของเข่าขวาโค้งมนนะมิติความหนาที่บริเวณ หัวเข่าทั้งสองข้างนะครับ ลักษณะร่องลึกที่เกิดขึ้นที่องค์พระนะครับ สังเกตครับมวลสารผงตะไบผลแร่ต่างๆที่เกิดขึ้นนะฮะ เต็มองค์พระไปหมดก็ทำให้องค์พระมีเสน่ห์นะครับ ลักษณะมิติความหนาขององค์พระครับสังเกตที่บริเวณฐานบัวฮะบัวความบัวหงายก็จะมี ลักษณะมิติของกลีบบัวแต่ละกลีบนะครับ ขยายภาพขึ้นมาก็จะมองเห็นร่องลึกที่บริเวณฐานบัวนะฮะ ลักษณะของกลีบบัวแต่ละกลีบมิติลักษณะของกลีบบัวมีลักษณะ โค้งมนนะครับสำหรับ กลีบบัวพิมพ์นี้ ลักษณะปลายกลีบบัวก็จะมีลักษณะปลายแหลมเล็กนะครับสังเกตครับกลีบบัวมีลักษณะปลายแหลมเล็กครับแล้วก็ลักษณะของกลีบบัวมีลักษณะมนนะฮะ กลีบบัวด้านล่างก็จะโค้งมาถึงที่บริเวณขอบฐานด้านล่างนะครับ ลักษณะมิติของกลีบบัวแต่ละกลีบฮะ ร่องลึกที่เกิดขึ้นความหนาของกลีบบัวแล้วก็มวลสารที่เต็มองค์พระไปหมดครับ ก็ทำให้องค์พระมีเสน่ห์นะครับสังเกตครับ มวลสารเป็นเกล็ดเป็นเม็ดชัดเจนฮะ ประกายที่เกิดขึ้นเวลาที่แสงมากระทบกับองค์พระนะครับ ความหนาของพิมพ์พระนะครับก็จะมองเห็น รอยตัดแล้วก็ เนื้อแร่ครับ ผงตะไบผงแร่ต่างๆเป็นเกล็ดเป็นเม็ดชัดเจนนะครับ ลักษณะมิติความหนาของพิมพ์พระนะครับ ก็จะนำพาทุกท่านมาดูมาชมรายละเอียดมิติของ องค์พระพิมพ์พระนะครับ ดูไปก็เพลินไปครับเวลาที่ผ่านมานี่ก็เร็วนะแป๊บแป๊บแป๊บเร็วมากนะครับ ก็จะเป็นรายละเอียดที่บริเวณด้านหน้าขององค์พระนะครับ ที่บริเวณด้านหลังขององค์พระก็จะมีการปั๊มตัวยันนะฮะปั๊มจมลงไปที่องค์พระนะครับด้านบนก็จะเป็นตัวนะนะครับ ที่บริเวณตรงกลางก็จะปั๊มเป็นตัวยันสี่แถวนะฮะ ขยายภาพขึ้นมาก็จะมองเห็นมิติความลึกของตัวยันนะฮะ สองแถวด้านล่างก็จะปั๊ม ชื่อหลวงพ่อทวดแล้วก็ชื่อวัดวัดห้วยมงคลนะครับสังเกตลักษณะมิติความลึกของตัวอักษรนะครับ สังเกตก็จะมองเห็นลักษณะของ ผงตะไบผงแร่ต่างๆครับเป็นเป็นเกล็ดเป็นเม็ดนะฮะ ความสว่างที่เกิดขึ้นนะก็ทำให้องค์พระมีเสน่ห์สำหรับ พระเนื้อว่านนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็ได้นำพาท่านผู้ชมทุกท่านนะมาดูมาชมพระที่ได้บูชาเก็บรักษาไว้ครับกับพระ หลวงพ่อทวดพิมพ์เตารีดเนื้อว่านดำครับออกเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดนะครับ ก็เป็นการนำพระที่ได้บูชาเก็บรักษาไว้ครับมาดูมาชมเป็นการผ่อนคลายความเครียดนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมดูคลิปนี้แล้วมีประโยชน์ครับ ชอบก็ช่วยกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับถ้าเกิดคลิปนี้ท่านผู้ชมดูแล้วมีเนื้อหาสาระส่วนใดผิดพลาดประการใดก็ต้องขอ ประทานโทษมาที่นี้นะครับ ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมมีคอมเมนต์มีคำติชมก็แนะนำกันเข้ามาได้นะครับก็จะนำ ทุกคอมเมนต์ทุกคำติชมไปพัฒนาคลิปต่อๆไปให้ดีขึ้นนะครับเพื่อที่จะเป็นประโยชน์กับ ท่านผู้ชมในคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่รับชมมาติดตามจนถึงช่วงสุดท้ายนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอ ขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับแล้วก็ต้องขอลาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านไปก่อนนะครับ ก็เอาไว้เจอกัน คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปแล้วครับผมครับสวัสดีครับ